เราก็อยู่กันที่โครงการ IDEO Q Victory นะคะ ห้องนี้สวยมากเลยนะคะ 35 ตารางเมตรเนาะ ชัดเจนแบ่งแยกกันอย่างชัดเจนเลยนะคะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องนอนนะคะ เตียงนุ่มมากนะคะ แล้วก็แต่งสไตล์แบบ luxury นะคะ มีทีวีให้นะคะ1เครื่องเนาะนะคะโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ช่องใส่ของนะคะ อันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้เสื้อผ้าใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นชั้นเก็บของนะคะ built-in ทั้งห้องเลยนะคะ อันนี้จะเป็นในโซนของห้องน้ำนะคะ ฝักบัวจะมีให้2ฝักนะคะ ฝักบนกับฝักล่างเนาะแล้วก็ ในส่วนของโถส้วมนะคะ ก็จะเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ นี่ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ โซฟาเป็น sofa bed นะคะ นี่ตกแต่งด้วย chandelier นะคะ สวยมากเลยนะคะโอเค มีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างให้ครบเลยนะคะแอร์2ตัวนะคะ ติดฝ้าด้านบนเนาะนะคะ มีเตาไฟฟ้าเครื่องดูดควันนะคะ เครื่องซักผ้าไมโครเวฟตู้เย็นนะคะ มีครบเลยเนาะ ประตูเป็น digital door lock นะคะ แล้วก็ในห้องนี้นะคะ เป็นห้องอเนกประสงค์นะคะ สามารถเก็บรองเท้าได้เนาะสำหรับใครนะคะที่สะสมรองเท้าหรือว่ามีของจุกจิกนะคะก็สามารถใส่ในห้องนี้ได้เนาะใครเช่าห้องนี้นะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ สวัสดีค่ะ